สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับงานศัลยกรรมนาฬิกาแบบครบวงจรจริง ๆ เลยนะครับ กับ TAG Heuer ก้างปลานะครับ ในรุ่น Gen 2 นะครับ วงแหวน 1 ชั้นนะครับ แล้วก็วันนี้ลูกค้านะครับส่งนาฬิกามาศัลยกรรมตัวเรือนนะครับ โดยการเริ่มจากขัดตัวเรือนก่อนนะครับ หลังจากที่เราขัดตัวเรือนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ส่งไปชุบทองใหม่นะครับ แล้วก็งานเรือนนี้ก็จะเป็นงานเงาสลับด้านนะครับ เราต้องขัดทั้งเงาและด้าน แล้วก็ส่งไปชุบทองนะครับ งานจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาทำสีในตำแหน่งของตัวเลขที่อยู่บน Bezel กันนะครับ ก็จะทำให้งานออกมาครับใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับจากทาง Modify Watch นะครับให้งานออกมาแบบนี้เลยนะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited นะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับนำนาฬิกาของท่านมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้เลยนะครับ งานศัลยกรรมนาฬิกาชุบตัวเรือนนะครับ จะรอประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ ถึงจะรับกลับบ้านได้นะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ